เรื่องหนึ่งที่ถูกพูดถึงมากในสังคมออนไลน์และกลายเป็นประเด็นสังคมในตอนนี้ก็คือกรณีที่มีผู้เคราะห์ร้ายจำนวนหนึ่งค่ะได้ออกมาเปิดเผยถึงการตกเป็นเหยื่อถูกสาดน้ำกรดในที่สาธารณะจนถึงตอนนี้ตำรวจก็ยังไม่สามารถควบคุมตัวผู้ที่ก่อเหตุแล้วก็ยังไม่มีความชัดเจนเกี่ยวกับเหตุจูงใจในการก่อเหตุนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็มีเพียงคำบอกเล่าที่จะเป็นอุทาหรณ์จากเหยื่อที่ประสบเหตุติดตามจากรายงานคุณวันวิสาทินวัฒน์ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ชี้ให้เห็นบาดแผลที่เธอเคยโดนน้ำกรดเมื่อเกือบ1 เดือนก่อน ทั้งบริเวณใบหน้าและขา โดยเฉพาะหัวตาข้างซ้ายที่มีแนวโน้มเป็นแผลเป็น ส่วนบริเวณอื่นเป็นรอยดำแต่ก็ค่อยๆจางลง แพทย์สันนิษฐานว่าโดนของเหลวที่มีฤทธิ์เป็นกรด เธอเล่าว่าเหตุเกิดเวลาประมาณ 22:30 น.ของวันที่ 11 พฤษภาคม ขณะที่เธอเดินจากห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีราชดำริมุ่งหน้าสถานีรถไฟฟ้า เธอรู้สึกเหมือนโดนฉีดพ่นของเหลวคล้ายน้ำที่ขาจากทางด้านหลัง ไม่กี่นาทีต่อมารู้สึกแสบ และเมื่อก้มดูพบว่าเป็นผื่นแดง จึงสันนิษฐานว่าตัวเองน่าจะโดนกรด จากนั้นจึงรีบซื้อน้ำเปล่ามาล้าง จังหวะที่รอข้ามทางม้าลายบริเวณแยกราชประสงค์เพื่อข้ามไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลตำรวจ เธอโดนคนร้ายฉีดน้ำกรดซ้ำอีกครั้งที่ใบหน้า
ตอนเดินตอนแรกเนี่ยรู้สึกเหมือน มีใครมาฉีดน้ำเหมือนเวลาเราเล่นสงกรานต์นะคะแล้วมีคนใช้ปืนฉีดน้ำมาฉีดที่ขาเราอะ ฉีดแล้วมันก็แบบจืดนิดเดียวมันยังไม่แสบทันทีหรอกค่ะแต่แป๊บหนึ่งอะมันจะเริ่มรู้สึกแบบ แสบร้อนขึ้นมาละ มันก็จะแสบร้อนแล้วคราวนี้ถ้าเราไม่ล้างออกอะคราวนี้มันจะแบบ มันจะจี๊ดเข้าไปในเนื้อแบบมันเหมือนมันกัดผิวอะค่ะแล้ว
ภาพจากกล้องวงจรปิดของห้างสรรพสินค้าเกสรพลาซ่าเผยให้เห็นภาพคนร้ายขับรถสามล้อ แม้บาดแผลตามร่างกายจะค่อยๆดีขึ้น แต่เธอยังคงระแวงโดยเฉพาะเมื่อต้องเดินคนเดียวในเวลากลางคืน
มันไปสังเกตหรือไปห้ามใครไม่ได้อะค่ะมันอยู่ที่เราว่าถ้ามันน่าจะแบบเกิดเหตุการณ์แล้วเราจะต้องทำยังไงมากกว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แล้วต้องตั้งสติต้องแบบหาน้ำมาล้างอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบอย่าเพิ่งแบบมองหาว่าเอ้ยใครทำอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาอาจจะมีการทำซ้ำหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดคนอยู่แถวนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องระวังนิดนึงช่วยกันเป็นหูเป็นตาค่ะดูว่าเอ้ยคนนี้มาแปลกๆมีพิรุธ
หลังเกิดเหตุเธอแจ้งความกับสถานีตำรวจนครบาลลุมพินี ขณะที่ตำรวจยังไม่สามารถระบุชัดว่าผู้ก่อเหตุก่อเหตุคนเดียวหรือเป็นขบวนการและมีอาการทางจิตหรือไม่ ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่บริเวณ Urban Space บริเวณราชประสงค์ค่ะ จุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ถูกระบุว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงที่เกิดเหตุการณ์สาดน้ำกรดขึ้น โดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืน ทั้งที่บริเวณนี้เป็นย่านใจกลางเมืองที่มีผู้คนพลุกพล่าน สองข้างทางเต็มไปด้วยแผงค้าและพ่อค้า และมีรถสัญจรไปมาหนาแน่นค่ะ ผู้เคราะห์ร้ายรายหนึ่งเล่าให้เราฟังว่าการที่เธอเดินมาบริเวณนี้คนเดียวในช่วงเวลากลางคืน น่าจะทำให้เธอตกเป็นเป้าหมายของผู้ก่อเหตุมากกว่าการเดินมาเป็นกลุ่มค่ะ บรรดาพ่อค้าที่เปิดแผงค้าย่านนี้เป็นประจำทุกวันในช่วงเวลา 19 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาบอกว่าบริเวณนี้ไม่มีแสงสว่างเพียงพอง่ายต่อการก่ออาชญากรรม
พอปิดประมาณ4-5 ทุ่มเนี่ยหนูมาดูได้เลยว่ามันมืด เราแจ้งไปทุกหน่วยงานปุ๊บ เขาก็จะเรียกว่าอะไรนะ ไปแจ้งตรงนู้นสิไม่ใช่หน้าที่ผมมาแจ้งนี้ไม่ใช่หน้าที่ผมแล้วป้าจะรู้ไหมว่าคือใครที่จะรับเรื่องใช่ไหมคะมันก็เลยเป็นปัญหาที่ว่าเนี่ยที่คนเดินเนี่ยมันจะลำบากกว่านี้นิดนึง
เมื่อเธอหาข้อมูลในเว็บไซต์และสังคมออนไลน์ทำให้ทราบว่ายังมีผู้เคราะห์ร้ายอีกหลายคนที่ประสบเหตุในลักษณะเดียวกัน โดยเคยเจอเหตุการณ์ที่ย่านราชประสงค์ ประตูน้ำ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ สะพานควาย และห้าแยกลาดพร้าว ผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์ได้ร่วมกันตั้งข้อสังเกตและเบาะแสเกี่ยวกับผู้ก่อเหตุว่ามักลงมือในช่วงกลางคืน เหยื่อเป็นผู้หญิง และมักจะยิงระยะไกลจากทางด้านหลังระดับหน้าอก บางส่วนแบ่งปันวิธีการป้องกันตนเองและการปฐมพยาบาลเบื้องต้นหากประสบเหตุ วันวิสาทินวัฒน์ ไทย PBS รายงาน